ครับ เชิญท่านธีรชัยแสนแก้วครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายธีรชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับกับผม ขออภิปรายเพื่อสนับสนุน แห่งร่างพระราชบัญญัติ กองทุนการออมแห่งชาติซึ่งคณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอในวันนี้ ประเด็นแรกครับท่านประธานครับการพนันคือสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยมานาน โดยเฉพาะการเล่นหวยเนี่ยนะครับท่านประธาน เล่นกันจนเป็นชินจนเป็นวัฒนธรรม เล่นกันจนเป็นประเพณีเล่นกันจนทุกๆวันที่1แล้วก็วันที่16นี่แหละครับท่านประธานเราก็เป็นที่ทราบกันนี่เพราะมันเป็นวันแห่งความหวังของเขา งวดนี้ฉันจะได้เป็นเศรษฐีใหม่ยิ่งมีคนถูกแล้วก็ออกตาม สื่อต่างๆออกไปคนนี้ถูกรางวัลที่1คนนั้นถูกทั้งหวยใต้ดินบนดิน นะครับทั้งล่างทั้งบน ถึงวันเวลาใกล้ๆแล้วนะครับหลวงพ่อไหนดังๆเนี่ยโอ้โหไปกราบไปไหว้ว่าตัวไหนดีอะไรไม่ดีไม่ดี หาตัวซื้อไม่ได้ท่านประธานเคยเห็นไหมครับ เอาคางคกเนี่ยซึ่งเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเนี่ย แล้วก็เอาแป้งไปถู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 ถ้าเป็นตัวเลขก็ไปซื้อตามนั้นแหละฮะ บางครั้งก็ไปลูบตามต้นไม้เอาแป้งไปลูบๆอันนี้มันเป็นความเชื่อถือมานมนานแล้วครับ นี่ก็เพราะแรงจูงใจเรื่องอย่างนี้แหละฮะการเล่นหวย ของผู้มีรายได้น้อยนี่และผู้สูงอายุก็คือหวยที่เพิ่มความหวังให้กับเขา คืออยากรวยทางลัดนะครับหรือสร้างแรงจูงใจกับข้าราชการ การเล่นหวยการเสี่ยงโชค นะครับ ก็เหมือนได้โบนัสครับท่านประธาน ก็ผมอยากจะขอกราบเรียนกับท่านประธานนะครับว่าสิ่งที่ตามมาการเล่นหวยก็คือเงินที่เล่นไป เมื่อไม่ถูกรางวัลก็จะหายไปกับมือของพี่น้องประชาชนครับและยังหาย จากระบบเศรษฐกิจของประเทศด้วยเงินที่หายไปก็ไม่ได้เข้ารัฐบาลเลยนะฮะ แล้วเมื่อถามว่าหายไปไหนก็คือหายไปกับพวกนายทุนนะครับ ก็นายทุนเจ้าของบ่อนหายไปกับเจ้าของเว็บพนันอะไรต่างๆเหล่านี้และหายไปกับนายทุนสีเทาผู้มีอิทธิพลนะฮะ หรือแม้กระทั่งตำรวจ เจ้าที่มีสีเร็วๆบางคนนะฮะ เพราะว่าการเล่นหวยใต้ดินเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายและก็ยังมีการเล่นกันอย่างโจ๋งครึ่ม ทุกวันนี้ นะครับ เพราะว่าเจ้ามือรับ แทงหวยใต้ดินก็จะเป็นผู้มีอิทธิพลมีเส้นมีสายมีเครือข่าย มีการจ่ายส่วยกับเจ้าหน้าที่ นะครับ จึงทำให้กฎหมายไม่สามารถนำตัวมาดำเนินคดีได้เพราะจ่ายส่วยก็เป็นที่ทราบกันดี ผมก็ต้องย้ำเตือนเพราะเป็นของธรรมดาทุกท่านก็เห็นอยู่แล้วแต่ต้องมาพูดเพื่อให้พี่น้องประชาชนชักจูงให้พี่น้องประชาชนวันนี้การเสนอกฎหมายเนี่ยมันมีความหมาย วันนี้เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุสมบูรณ์แล้วนะครับ ครอบครัวลูกหลานจะมาแบกภาระดูแลโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ย ไม่มีบำเหน็จบำนาญอะไรเลยนะบางคนนะนอกจากราชการ ไม่มีรายได้ไม่มีเงินเก็บ รายได้ส่วนใหญ่จะมาจากลูกหลานสวัสดิการเล็กน้อยจากภาครัฐเท่านั้นนะครับเก็บมาเป็นกล่าวคำว่าแก่ก่อนรวยนะครับ อันนี้ก็คืออยากจะบอกกับท่านประธานนะครับว่านอกจากนี้ครับว่า มูลนิธิสถาบันวิจัยพัฒนาผู้สูงอายุไทย รายงานว่า แม้จะไม่มีรายได้ไม่มีเงินแต่ผู้สูงอายุไม่น้อยครับเอาเงินไปใช้จ่ายในการเล่นการพนันโดยเฉพาะเล่นหวยครับท่านประธานครับ แล้วศูนย์วิจัยเพื่อการพัฒนาสังคมและธุรกิจยังพบอีกครับว่า ผู้สูงอายุมากกว่า4 ล้านคนเล่นหวยจนติด เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับเล่นทุกงวดครับท่านประธาน บางคนลงแดงต้องไปขอลูกขอหลานมาเล่นเพราะมันติดอย่างนี้จริงๆอันนี้ไม่ได้ว่าครับ นะฮะ เมื่อก่อนนั้นแม่ผมก็ทุกงวดนะฮะ แล้วยังรายงานอีกนะครับว่า1 ใน 5ของนัก พนันนะครับสูงวัยเนี่ยได้รับผลกระทบจากการเล่นพนัน ที่นอกจากจะปัญหาติดการพนันแล้วหนี้สินอีกนะครับ ยังเกิดปัญหาความเครียด ปัญหาขาด ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและมีปากเสียงกับครอบครัว นะครับดังนั้นเมื่อคณะรัฐมนตรีเสนอกฎหมายฉบับนี้เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหา ที่กับผมกล่าวมานี้ จะทำให้สลากกอชตามมาตรา 5 มาตรา 6 และหมวด 3/1 เพื่อจะสร้างให้เกิดการออมเงิน นะครับออมเงินยามเกษียณเพื่อ ซึ่งจะเป็นวัฒนธรรมในเชิงนโยบายซึ่งเป็นนวัตกรรมเชิงนโยบาย ที่รวมเอาพฤติกรรมความชอบ ความเสี่ยงดวงมาเป็นแรงจูงใจในการออมเงินในการซื้อหวยเกษียณครับท่านประธานจึงเป็นเรื่องที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสภาพสังคมไทยที่สุดแล้วนะฮะ ต่อมาประเด็นที่2ครับท่านประธานนโยบายรัฐบาลเกี่ยวกับการลดความเหลื่อมล้ำ ในการสร้างโอกาสการสร้างความเสมอภาคการสร้างสังคมไทยทุกมิติเป็นสิ่งที่ทุกรัฐบาลต้องทำครับท่านประธานโดยเฉพาะนโยบายเกี่ยวกับการทำให้ผู้สูงอายุผู้สูงวัยมีรายได้ นะครับ ในการใช้จ่ายเพื่อดำรงชีวิตให้สามารถอยู่ได้ด้วยตนเองรัฐบาลยิ่งจะต้องเร่งออกกฎหมายและกลไกมาดูแลเรื่องนี้ครับ ทุกวันนี้ และในอนาคตผู้สูงอายุจะมีแต่เพิ่มมากขึ้นมากขึ้น วัยแรงงานจะลดลงอย่างต่อเนื่องมันสวนทางกันครับ นี่แหละจะเป็นผลเสียต่อเศรษฐกิจของบ้านเรา กองทุนออมแห่งชาติจะเป็นกลไกหนึ่งครับที่จะต้องเข้ามาดูแลการออมให้กับพี่น้องประชาชน กลุ่มที่ยังไม่มีสวัสดิการใดๆจากรัฐให้มากขึ้น ให้ครอบคลุมมากขึ้น เช่นพี่น้องเกษตรกรพี่น้องกลุ่มอาชีพต่างๆแม่ค้าพ่อขายนะครับพี่น้องอาชีพอิสระเพราะว่าพี่น้องเหล่านี้ครับ พอเกษียณจากการทำงานหรือหยุดงาน เขาก็ไม่มีเงินในการช่วยเหลือไม่มีกองทุนใดเข้ามาดูแลได้เลยครับท่านประธาน ส่วนประเด็นที่บางโพ หรือบางคนมองว่าหวยเกษียณจะเป็นการมอมเมาพี่น้องประชาชนหรือไม่ก็ผมอยากจะให้ทุกคนคิดว่า เป็นการมอมเมาต้องลองตั้งคำถามอย่างนี้นะครับท่านประธานครับ นิดเดียวครับ คำถามนี้ถามตัวเองนะครับว่า ถ้าเราเปลี่ยนคำว่า จากคำว่าหวยเกษียณหรือคำว่าสลากกอชมาเป็นพันธบัตรการออมมีดอกเบี้ย แต่ได้ลุ้นรางวัลใหญ่เพิ่มขึ้นท่านคิดว่าเป็นการมอมเมาอยู่อีกหรือไม่หรือว่าเป็นการออมเงินมากกว่า นะครับขออีกคำถามนะครับว่าการสื่อสารการใช้คำว่ามันจะทำให้ความรู้สึกของหลายๆคนเนี่ยมันจะไม่ตะขิดตะขวางใจเลยนะครับว่าจะเป็นการมอมเมาถ้ามอมเมาตั้งแต่ก่อนพวกเราเกิดแล้วครับท่านประธาน ถ้าคิดว่ามอมเมาก็ยุบกองสลากก็ได้ครับ ถ้าท่านประธานครับถามต้องตอบตัวเองนะครับว่าความเกรงกลัวว่าจะเป็นการมอมเมาจะเปลี่ยนความคิดกลายเป็นวินัยการออมเงินครับพระบัญญัตินี้ คำถามข้อที่สองครับท่านประธาน ท่านต้องถามตัวเองว่าการซื้อสลากกอชหรือหวยใต้ดินท่านมีแรงจูงใจในการซื้อเพื่ออะไร หรือถามตัวเองว่าสลากกอชมันแตกต่างอะไรกับธกส.กับสลากออมสินนะครับแน่นอนครับมันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรแต่เพราะการซื้อสลากกอชคือแรงจูงใจให้เกิดการออมเท่านั้นเองนะครับท่านประธานครับผมถึงมีความเชื่อว่าสลากกอชจะเป็นแรงจูงใจกลไกหนึ่งที่ช่วยให้พวกเราทุกคนสามารถปลูกฝังลักษณะนิสัยรักการออมได้ดังนั้นกับผมขอสนับสนุนรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ที่เสนอโดย คณะรัฐมนตรี นะครับขอกราบขอบคุณครับท่านประธานครับ